ประชาสัมพันธ์ให้กับลูกบ้าน เวลาออกไปข้างนอกก็ปิดแมสใส่หน้ากากป้องกันนะ
หน้ากากเว้นระยะห่างแล้วหมั่นล้างมือ
ก็นี่แหละค่ะ ใส่แมสตลอด
เราก็พยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้เนาะปิดปากตลอดใช่ไหมล่ะ
ออกจากบ้านก็ให้ใส่แมสผ้าปิดปากล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เวลาออกไปไหนก็สวมแมสล้างมือบ่อยๆไอ้เจลล้างมือก็ต้องเตรียมใส่กระเป๋าไปไหนเตรียมพร้อมหมด
ของผู้ใหญ่ไปฉีดมามันก็ ก็ไม่มีอาการอะไรก็ทำงานเหมือนปกติ เหมือนกับที่เราฉีดวัคซีนทั่วไปนะ
ก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีผลข้างเคียง แต่ป้าไปฉีดแล้วมันไม่มีผลไม่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอาการเลยค่ะ ปลอดภัยมากเลย หมอฉีดเอาเข็มหมอยังไม่รู้เรื่องเลย อาการก็วัดความดันอะไรมาปกติหมด ถ้าเราเราไปฉีดใช่ไหมเราแนะนำไอ้หมอแนะนำมาว่าให้กินน้ำเยอะๆแล้วก็กินงดกาแฟงดอะไรหมดเขาก็ห้ามอะไรก็ทำตามหมอ
ก็ครับมาตรการนะมาตรการดีมากเลยอะ
ดีมากค่ะ บริการดีมาก
ก็โอเคนะ ก็ถือว่าจัดระบบได้ดี ก็จัดเป็นชุดเป็นชุดมันก็มันไม่มีการแออัด ไม่ไม่ไม่ยัดเยียดไม่แออัด
ดีมากเลยเขาแนะนำเขามีประชาสัมพันธ์ก่อนที่เราจะเข้าเนอยายเนาะเขาก็แนะนำเราว่าคนไหนกินกาแฟมาก็ให้กินน้ำเยอะๆมันช่วยได้มันจะออกมาทางเหงื่อเออคนไหนกินก็พอรู้ตัวว่าตัวเองกินก็เริ่มกินน้ำมันก็จริง ๆ มันก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไร
พี่น้องนะครับที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือที่ไม่อยากฉีดก็ขอให้เปลี่ยนใจนะครับ มารับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราจะพิเศษกว่าจังหวัดอื่นนิดหน่อย ก็คือเราจะมีจุดฉีดวัคซีนที่ได้มาตรฐานนะครับ คือที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ ไปรับการฉีดวัคซีนนะครับ เพื่อ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราจะได้ ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ เชิญชวนครับ
เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้พี่น้องมาฉีดวัคซีนกันนะคะ
ก็อยากให้ไปฉีดเยอะๆนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลย อย่าไปกลัว
จ้ะก็บอกบอกต่อๆกันไปนั่นแหละว่าให้มาฉีดฉีดแล้วไม่มีอาการไม่เป็นอะไร สบายดี <laughs>
ล่ะ ฉีดดีที่สุดดีกว่าไม่ฉีดนะครับ